ซึ่งบุ๋มเองจริงๆแล้วเริ่มต้นจากศูนย์เลยในการทำธุรกิจอาหาร แต่แค่อาศัยว่าเราเคยทำอาหารได้ เราทำอาหารเป็น เราชอบทำอาหาร บุ๋มเคยสมัยก่อนตั้งแต่ตอน วัยรุ่นก็มีโอกาสได้ทำงานโรงแรม ครูรักพักจำตามเชฟต่างๆเข้ามาบ้าง
อ่าฮะ
ก็อาศัยเออเขาต้องทำยังไง แล้วเราก็เลยกลายเป็นว่า เราพอมีวิชาชีพอยู่บ้าง พอเรามาเปิดร้านเราก็มาดัดแปลงมาพลิก คือตอนนั้นแน่นอนมันเราไม่ได้วางแผนชีวิตเลยค่ะ ช่วงเกิดโควิดธันวาคมคือเริ่มจากประเทศจีนก่อนตอนนั้นเราก็คิดว่าเอาจีนประเทศเดียว
มันมาแบบเร็ว อ่ะฮะ
บุ๋มทำทั้งหมด สิบแปด ประเทศทั่วโลก ทีนี้พอจีนเกิดโควิด ช่วงนั้นโหยกเลิกอุตลุด แต่เราก็ยังดีที่เรามีประเทศอื่น support เราอยู่ ยังมีประเทศอื่น
ยังมีอีกสิบเจ็ดประเทศนะก็ยังไม่คิดอะไรมาก
เอา ใช่ พอมามกราเอ๊ะมันเริ่มไม่ใช่ละ มันเริ่มกระจายละ <laughs> มันเริ่มกระจายไปอีกประเทศหนึ่งประเทศหนึ่ง
เออ
พอมาเข้ากุมภาปุ๊บ โอ้โห ทุกประเทศเลย มันก็เลยกลายเป็นว่าลูกค้ายกเลิกหมด ตอนนั้นก็คือช็อก เราไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้ เราต้องคืนเงินลูกค้า อะไรที่เราไม่ทันตั้งตัวรับ เพราะเราไม่ไม่วางแผนในชีวิตว่าเราจะต้องมาทำแบบนี้ ก็เลย มีนาคมรู้สึกรัฐบาลประกาศ ทั้งหมดต้องหยุดอยู่บ้าน
ล็อกดาวน์
เราก็เลยต้องหยุดทุกคนต้อง work from home ตอนนั้นบุ๋มก็มีโอกาสได้กลับไปพักผ่อนที่ที่ต่างจังหวัด แล้วก็พาน้องๆไปเที่ยวคลายเครียด ปรากฏน้องๆก็นั่งกันจนวันจะกลับละ เด็กกลุ่มนั้นก็พูดขึ้นว่าพี่คะ เราเปิดงานมาแล้ว แล้วยังเป็นอย่างนี้อยู่ แล้วรายได้เราไม่มี เราจะอยู่ไม่ได้ พี่ต้องทำอะไรสักอย่างนะ
เหมือนตอนนั้นเราคิดแค่ว่าเดี๋ยวมันคงจะดีขึ้น
เดี๋ยวคงจะดี เอ้ามิถุนาเราจะกลับ
อ่ะช่วงเวลาอ่ะกลายเป็นว่าช่วงเวลาพักผ่อนแล้วกัน
ใช่แต่น้องบอกว่าพี่จะอยู่ได้ไม่นานหรอก เพราะพี่จะอยู่ดีจ่ายเงินเดือนออกไปออกไป โดยที่ไม่มีรายได้อะไรเข้ามาเลย พี่จะอยู่ยังไง มันก็เหมือน ความคำพูดนั้นมันมันเข้ามาเลยปุ๊บ พี่สติเรามาแล้ว เฮ้ย เราคิดอะไรอยู่นะ แล้วถ้ากลับไปเปิดงานขึ้นมา น้องๆจะนั่งทำอะไรอะ ทัวร์ขายไม่ได้ ก็ คิดวันนั้นที่เขาพูดผมก็คิดคืนนั้นเลย แล้วก็ขับรถกลับกรุงเทพ สองอาทิตย์ ใช้เวลา ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องออนไลน์ทั้งหมดว่าเราจะขายอะไร สุดท้ายตัวเองเป็นคนชอบกินพวกของพวกนี้ ชอบทานยำใช่ไหมคะ อ่ะ เริ่มทำน้ำยำดีกว่า ก็ไปเรียนสูตรออนไลน์ขึ้นมา
อืม
เสียค่าเรียนแค่สามร้อยกว่าบาทเอง
จะเอาสูตรออนไลน์
สูตรออนไลน์ในอินเทอร์เน็ต
อ๋ออ๋อ
คือเราต้องอยู่กับเรื่องพวกนี้ เราก็เลยใช้ใช้เวลาตรงนี้กับเรื่องพวกนี้เยอะๆ
อ่าฮะ
ว่าเราจะทำอะไรดีในช่วงที่สองอาทิตย์ที่มันใกล้จะเปิด จะกลับเข้ามาทำงานละ เอ่อก็ปรากฏว่าพอไปเรียนแล้วก็อ้าวขายน้ำยำดีกว่านะ เราขายพอขัดไปอ่ะดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลย
ดีกว่าอยู่เฉยๆเนาะ
ทำไปครั้งแรก เปรี้ยวเค็มหวานไปไม่อร่อย คือทำทำประมาณสิบกว่าครั้ง ท้อแล้วเราก็เลยแบบโกรธเราก็เลยเขวี้ยงของทั้งหมดลงเลยแบบ
จริงว่า
เราไม่ทำแล้ว คือเรารู้สึกว่าเราทำไม่ประสบความสำเร็จ ก็ปรากฏกลายเป็นว่าแฟนเรามาช่วยแบบหยิบทุกอย่างเนี่ยมาชั่งตวงวัด มาชั่งตวงวัดแล้วก็ตกออกมาให้เราเป็นทั้งหมดสิบเอ็ดรสชาติ จริงๆอะบุ๋มก็เป็นคนแล้วแล้วแฟนมาช่วยช่วยเราอะตรงที่ว่าเราอะทิ้งทุกอย่างแล้วเราท้อแล้วเรา
เริ่มจาก
เราหมดหวังเราเราสิ้นหวังละเราไม่สำเร็จเพราะเรารู้สึกว่าวันนี้เราทำออกมาไม่อร่อยอะแต่เมื่อวานทำไมอร่อย
อืม
แล้วมะรืนทำไมมันอีกรสชาตินึงมันไม่มีอะไรคงที่เลย แล้วก็เลยทิ้งพอทิ้งปุ๊บเหมือนเราก็บอกว่าไม่ทำแล้วนะบุ๋มบุ๋มขอถอยดีกว่า เออแฟนก็เลยเห็นว่าเราคงแบบ หมดกำลังใจก็เลยหยิบทุกอย่างทั้งหมดที่มีที่วัตถุดิบที่เรายังซื้อคงทิ้งไว้ มาทำทั้งหมดสิบเอ็ดรสชาติ
มันเริ่มต้นจากแฟน
<laughs> เริ่มต้นจากแฟน
<laughs> เริ่มต้นจากแฟนคือถือว่าแบบเหมือนมาเตือนสติเราว่าเออเอาน่ามันต้องสู้
ใช่ ใช่แต่ปุ๊บเขาก็เลือกมาสิบเอ็ดรสชาติแล้วก็
แล้วแฟนแล้วแฟนทำกับข้าวเป็นเหรอคะหรือว่า
ไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็น
แต่เขาเป็นคนพวกคำนวณอะไรพวกนี้เก่งมาก
อา
คือเขาก็เลยอาศัยว่าเอ้าของทุกอย่างคุณจะมาอยู่ดีทำตักน้ำมะนาวมากระบวยหนึ่งน้ำตาลอันนึงน้ำปลาอันนึงไม่ได้เพราะรสชาติคุณจะไม่นิ่งเลย
เออเออเออ
แล้วคุณจะทำแล้วคุณจะรู้ได้ไงคุณจะปล่อยให้คนชิมเป็นหนูทดลองยาไม่ได้คุณก็ต้องทำออกมาก่อนให้มัน
อืม อืม
ให้มันสมบูรณ์ที่สุดมีมาตรฐานนั่นก็เลยเป็นที่มาของน้ำยำสำเร็จรูปเรา
ให้มันมีมาตรฐานก่อน อืม
แฟนผมก็ทำมาสิบเอ็ดสูตรแล้วก็ คัดออกมาเหลือสี่
เออ
แล้วก็ให้พนักงานทั้งหมดเกือบร้อยคนชิม เราให้เขาชิมจนกระทั่งคัดออกมาเป็นสูตรปัจจุบันที่เห็นนี่เลย
อืม
เราก็ไม่ได้เอาบรรทัดฐานว่าเราชิมแล้วเราอร่อย
คนเดียว
เราเอาทุกคนมาร่วมชิมกับเรา คือเราไม่เคยเชื่อว่าตัวเราเองจะทำได้กับกับกับอาหารนะ ไม่เคยเชื่อว่าตัวเองจะต้องมานั่งทำอาหารได้เลย แล้วคือไม่ได้อยู่ในความคิดเราเลย แต่มันกลายเป็นว่าในสิ่งที่เรามองว่าความไม่เชื่อเราความพยายามของเราความอดทนของเราอะ แล้วการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆหรือแม้กระทั่งเรียนรู้ในสิ่งที่เราไม่รู้แล้วเราได้ค่อยๆพัฒนามันมันกลายเป็นว่าเราทำได้แล้วเราทำได้ดีด้วย เพียงแต่ว่าเราต้องมีความอดทน บุ๋มก็จะสอนเด็กอยู่เสมอว่าจริงๆแล้วโควิดน่ะบุ๋มว่าถือเป็นเรื่องธรรมดากับบุ๋มที่เจอ เพราะว่าในตัวบุ๋มเองบุ๋มเคยผ่านในช่วงบุ๋มบุ๋มป่วย มาแล้วเคย
ที่แบบว่าถึงขนาดแบบจะเป็นจะตายเท่ากัน
ใช่ ใช่คือเมื่อก่อนเราก็ยังหุ่นดีอยู่ยังพอแบบ พอแบบว่าอะผอมอยู่อะไรเงี้ยวันนั้นคือเราเราเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองใช่ไหมคะแล้วก็จะมีโรคไทรอยด์โรคกำเริบขึ้นมาเมื่อปีหกสิบบุ๋มเดินไม่ได้อยู่แปดเดือนกลายเป็นคนพิการนั่งรถเข็นใช้ชีวิตไม่ได้ เอ่อพอเราผ่านมาแล้วแล้วเรารู้สึกว่า เราผ่านเรื่องนั้นมาแล้วอะเราก็คิดว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่อง ธรรมดามากเพราะอย่างน้อยวันนั้นเราไม่มีโอกาสที่จะได้ใช้แขนใช้ขาหรือพูดเลยไม่รู้เรื่องเลยเพราะสมองเรามันเหมือนกับสั่งงานแล้วเราพูดออกมาไม่รู้เรื่องแต่วันนี้เรามีแขนมีขามี
มีสมอง
มีสมองเฮ้ยเราทำไมเราก็ใช้เพียงแต่ว่าแค่เปลี่ยนจากนั่งทำงานออฟฟิศมานั่งลงมือปฏิบัติแล้วเราก็ได้อาชีพใหม่ๆที่เราไม่เคยเป็นด้วย